วันนี้เราสิมาหลินเกมเยลลี่มีพิษนะจ๊ะ
วันกันวันจริงอัน
หวังแห้งติ
มึงก่อน
รับตา เอาเลือกเลือกเลือก
แล้ว มึงเหลือไหม
กินกินอย่าไปไว้อย่าไป
บ่พอยัง เลือก
เลือก
มึงก็กินก่อน
เลือกเจ้าเลือกเจ้าไว้
เจ้าใบเลยเลยเจ้าใบมันกินไม่ทัน
รอบ่ มึงไป
รอรอรอ
เอ้า มึงก็กินสิ
รอรอ
อืม
กูกินบ่ทัน
ที่ไปแบบนี้ที่นางมอน เอาไปมอน
เรื่องนี้มันคือเป็นอันน้ำหนามวะ
ก็
เลือกแม่
เอาเอา
รอบ่
รอ
มันเปรี้ยว อยู่นี่ รอด รอด
เซ็ตแบบนี้นางมอน
รอด มึงวิธีไง
เลือกไหม
แบบว่า เอาดีเอาดีเอาดี
เดี๋ยวนี้มันเป็นเบียกๆเว้ย
มันจะไปไหน
หอยเขียวมันมาจัง
โอ้ยกัด มันติดกัน
ตัว
กูรู้เลยว่ามึงจะไหน
มันนึกบ่ เอามึงไง
ใครอะ
ของมึงตัวไหน
เอาเงิน
ของมึงตัวไหน
เออ
เสียว
ตัวไหนตัวนี้
กูจะบอกเอาเลย
กูว่าแล้วมันคือหอยแขว
กูบริการมันติดกันจังสิ
เอาของไปของมันกูบอก
โอ้ยเจอกันแล้วผมบอก กูบริการ
อะไรอ่ะ
บริการ หาคันกระตือกล้องนางมอนอะ ไปเสลยอยู่ในคลิป
มึงเรียก เผือกไก่หรือ
มึงก็บอกมึงก็ ไม่เห็นประหยัด
อืม
บุญเนาะ
คลิปหน้า
พอกันไหมเออ
คลิปนะ